นี้เป็นป๊อปแฟดเข้าหลังไบโอนิก ปาสวนคืนมาแล้วเอ็นวีไปได้ทิกเกอร์เอาเดเทเหลือคนเดียว
การยาว
เอา
ครับ เฮ้ยวิกฤตแล้วครับเดเทเกมมิ่งคิด 3 JC ไป
โอ้
ยังไงไบโอนิก
แล้วรู้ตำแหน่งด้วยเปิดมา
อุ้ย
ยังไม่ได้ครับผม
เจอซ้ายก่อนเอาแล้วไบโอนิก reload แป๊บข้างบน
รีโหลด
ติงไหลติงไหลติงแต่ได้
เฮ้ย
โอ้ย
2ได้2ได้ 3ได้
ได้นะโอ้ยไบโอนิก
3เอาแล้วฮะฟอร์เรสเกมมิ่งเหลือคนเดียวครับผมคือบาเลนลาเต้ได้คิวนี้
ลาเต้
แม่ลงมาพอดี
มาครับ R8
ลงมาเฉียบจัดเลยลาเต้ขออนุญาตเอาไปหนึ่ง
อ๋อแล้ว
เอาแล้วแต่ว่าบาเลนเหมือนจะต้อง ตีลำขึ้นอีกหนึ่งชุดอุ้ย
โอ้ย
เอาดี
ริวช็อตนี้แล้วกำลังสอง
โอ้โห
เอาดี
เฮ้ยแล้วเจ็บด้วยไหลเข้ามาใกล้
เอาดีบุรีรัมย์ ใกล้ๆหลังขาด
เอาเห็น
ๆไม่ได้
แล้วหนึ่ง
ไปอีกหนึ่งชุด
เอาดี
เช็คเจอหมดเช็คเจอหมด
กระสุนหมดก่อนตามไหมริว
ไม่หลบด้วย
ยังไงเร็วคือแบบรู้เลยว่าอยากได้มากๆจะสับ
เร็ว
โอ้ยดู
ปืนจะสับ
โอ้โ
ริวดิ
เร็ว
ริวนี่ยิงเป็นไก่เลยครับ
ห
เฮ้ย
ยิงจิกตรงนี้ต่อเลยครับธนวัฒน์ได้มาหนึ่งได้มาสองจากแชงครับผมช็อตนี้และการเป็นเอ็ดดี้น็อกดาวน์ไปครับ
อ๋อ โอ้ ครับผม
โอ้
โอ้ริวของดีจัดเลยนะจังหวะนี้
ช็อตนี้ต้องให้เลยนะแล้วเหลือเลอี ยังไงครับ
ใช่ครับ
ปั๊มยาขึ้นมาแล้วแล้วต้องเรียกเพื่อนนะเข้ามาเติม
ปึ๊บ ยังไง ปึ๊บ
จังหวะตัด
แต่หนึ่ง
หนึ่ง
ตาต่อไม่ได้ต่อไม่ได้เปิดประตูไม่เปิดอ้าวดิมาตี้ไปโดนน็อกจากเลอีแล้วสเปย์มาโต
เรียบ
ริวเก็บสี่
เอ้ย
ร้อยเก็บ
ป่ะ
สี่นะ
4 ครับผมแล้วโอปอนะ
เก็บสี่อะไรอ่ะ
โอ้เก็บ 4เรียบร้อยเลยจังหวะนี้โอปอไปได้เลเจอร์เอ็กครับ
โอ้
ครับ
อ่าฮะ
ถ้าตอนนี้มีใครบุรีรัมย์ฟอเรสชาร์เปอร์
เฮ้ยมาเอลเรียบร้อยแม็กหาย2โอ้โ
หนึ่งสอง
อุ้ยโดนแมนเซอร์ฟอลครับ
ห เจอหลุมมรณะฮะตรงนี้เขามาดักรออยู่แล้วก็ผมมาเอล คือเขาเลือกเล่นพื้นที่ที่แบบเขา
เอเนจีตอนรับส่งเองนะ
นี่ไง
โอ้ดักแมนเอาไปหนึ่ง
แล้วสเปรย์ได้อีก
สอง
โอ้โหดักแมนหัวหมดเลยนะน่ะ
หนึ่งด้วยนี่ไงเป็นดักแมนครับผม
แก้มือแก้มือ
โอ้แต่กระสุนเหลือ14
ไม่น่ายากแล้วนะผมว่า
ติดหิน
หมายถึงใครฮะ
ธนวัฒน์ <laughs> ติดก้อนหินครับ
อ๋อเรียบร้อย
เรียบร้ อย
แมกเนติกไทยแล
Magnetic Thailand
นด์
น่าจะต้องถอยไหมตรงนี้ไกลมาจอดรถไว้พร้อมที่จะเคลื่อนที่ออกครับผมแต่มีแพนเซอร์ฟอล reload งัดขึ้นมาก่อน
ต้องสูงหน่อยอึ๊บเอ้ยอย่าบอกนะ
ปั๊บปั๊บ
แม่คิดว่า
เฮ้ยไฮไลท์อ่ะท่านผู้ชมโอ้ยซิกแซกเอาดี
โอ้วิ่งไปรับเฉยเลย โอ้โห
เฮ้ยเอาดีนะ
แม่นจัด
เหลือเชื่อ
รถไปแล้วคนหยุดอ้ยู่ตรงนี้ครับผม
โอ
หนึ่ง
นนท์
ไอ้เกมนี้ข้างจัดธนดลเก็บคิวโนอาเช็คซิงเอาเพออกมาแล้วไม่รู้ตัวแน่นอนสเปน1 2
1 2
แล้ว
3เลยครับผมจังหวะนี้เช็ค ไปเลยครับเป็นเจมส์ขอปิดทิกเกอร์ครับผู้ช็อต
หมด
โอ้โห
นี้เช็คซิ่งแสบจัดครับ ใช่ครับผม
เยอะไปหมด
T5 R8 Magnetic และบุรีรัมย์ครับ
ซึ่งแมกเนติกเนี่ยเป็นที่ high ground และโดนบุรีรัมย์ยิงแน่นอนครับมุมนี้ลงมาชาร์จยากนะครับ
ใช่ครับผม
R8 ต้องรอดูการตั้งรับกับ8 R4 คน
แต่ว่า T5 มายังไงนะเมื่อกี้
ไม่เห็นเหมือนกันอยู่ที่โผล่มาเลย
ทีไฟมายังไงไม่รู้น่าจะมุดมาแล้วโลกนันเปิดก่อนเป็นเมกาลอยครับผมพยายามจะซ้ำอย่างซ้ำไม่ได้แล้วเยี่ยมตัวไก่ลง
อ้าว
โอ้
นันเอา
อุ้ย
โลนัน
จัดเลยช็อตนี้ท่านผู้ชมยูนคิวสวนมาหนึ่งครับผมแล้วดูว่าทิ้งเน็ตไว้เดนจดัสไปก่อนครับผมคิดไปได้ไบโอนิกทางด้านหนึ่งสเปรย์ของโคแดกซี่โดนสวนโลกนันเก็บ3ไป
อ้าวแต่มีเถียง สเปย์
เหลือเชื่อ
แล้วครับช็อตนี้
เอาดีจ้านิฮิเลต
โอ้โหดิ
คนเดียวเลยหรือเปล่า ทีมไวฟ์บายโลกนันเลยไหมฮะจังหวะนี้มีของหรือเปล่าไม่มีของด้วยครับผมแม่เสียดายฮะ option ไม่มีแต่รู้ตำแหน่งแล้วนะว่า UNQ เนี่ยอยู่ตรงนั้นนะครับผม
ครับ
โอ้มีของหรือเปล่าไม่รู้ฮะแต่ตอนนี้โลกนันเนี่ยมีปืนฮะ
ใช่
กดมาเรียบร้อย
โลกนาน
โอ้ยโก
โลก
ครับผม
คิวเลยครับ
นันของดีจัดครับจังหวะนี้วันแมนเอาอยู่แต่ว่า
แต่ไม่ไหวแล้ว